สวัสดีค่ะสบายดีไหมคะ
จะไต
ได้
ไตเจอหน้าพี่จองแล้วจะไต
ไม่ได้ค่ะ
โอเคคนต่อไปเชิญครับ สลับที่สลับที่ให้เพื่อนเข้าใกล้ให้เพื่อนเข้าใกล้
สวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
มีอะไรจะบอกพี่จองบ้างครับ
พี่จองน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับคนสุดท้ายฮะ
พี่มดค่ะ
มดฮะ มีเพลงประจำตัวไหมมีเพลงประจำตัวให้พี่จองไหมมดตัวน้อยตัวนิดอ่ะมดเต้นพี่มีฤทธิ์น่าดูยูฮูอ่ะมดตัวน้อยตัวพอละ
ร้องเพลงเก่งค่ะ
อย่าลืมนะฮะถ้าเจอพี่จองต้องร้องเพลงว่า ครับ ครับ
ลองจำร้องเพลงนี้ค่ะ
ลองดูครับพี่จองมดตัวน้อยตัวนิด
โมตัวตนต้นนี้
มด มีฤทธิ์น่าดูยูฮู
โมนี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮะช้าๆใจเย็นๆฮะ มด
โม
มีฤทธิ์ น่าดู ยูฮู
โมนีลินาดูยู
นี่แหละตบมือหน่อย โอ้ยท่อนแรกใจหายเลยนะพี่เนาะ โอเคโอเคไปทางคันแลนบ้างครับทั้งสามคนยืนรอกันนะฮะโอเค
เชิญครับ
ยังมี สติอยู่ไหมฮะยังได้อยู่นะโอเคท่านแรกฮะแนะนำตัวต่อคุณคันแลนได้เลยฮะ
ทิปค่ะ
คุณทิพย์
ค่ะ
อะไร
ทิป TIP ทิป
คุณทิพย์
ค่ะ
ค่ะ
ทิป
คอเลนค่ะ
น่ารักมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่จะบอกมีเท่านี้เหรอจบเลยเหรออุ้ยจบมือไม้สั่นไปหมดแล้ว เชิญครับ
โบค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะคอเลนค่ะขอบคุณที่มานี่ครับขอบคุณค่ะ
หล่อมาก
นี่เขาก็มีเพลงส่วนตัวนะฮะโบ
อ๋อจริงเหรอคะ
ค่ะโบ
ค่ะ
ค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับทิพย์และมากับ วัน ลองให้คุณคะแนนฟังหน่อย ร้องฮะร้องฮะทิพย์กับวัน
อืม
หนึ่งสองสาม
โบค่ะ
อ้าวไป
โบค่ะ
ใช่
หนูชื่อโบมากับทิปแล้วก็มากับวัน
เออ ลองลอง
ผมเหรอคะ
โบครับ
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 ผมชื่อไม่เขาไม่ได้ชื่อโบ เอาใหม่คะแลนครับคะแลนครับ
โอเลนครับ
ผมชื่อคะแลนมากับโบกับทิพย์กับวัน
ผมชื่อ คอเลนมากับโบมากับทิพมากับวัน
เอาปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย และทุกคนครับ เยี่ยมเลยใช่ไหมฮะเยี่ยมเลย
โอ้เยี่ยม
สุดยอด วันนี้ทั้งสองทีมจะต้องแข่งเกมกันใน mission ที่ชื่อว่า Best Face ถ้าต้องเป๊ะหน้าต้องรอดปรบมืออ๋อ พี่วัน พี่วันลืมแนะนำตัว ขอโทษนะพี่วัน พี่วัน เชิญนะเชิญนะพี่วัน
สวัสดีครับคุณวัน
ค่ะ พี่วันนะคะ
ครับสวัสดีครับคอเลนครับ
มีอะไรจะบอกคะแนนบ้างครับ อย่าเขินพี่วัน
หล่อมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับเราวันนี้สู้ๆครับ
ครับติดตามคะแนนมานานหรือยังครับพี่วัน
ก็สักพักแล้วค่ะ
กี่เดือนกี่ปีฮะ กี่ปีแล้วพี่วัน
2 ปีเหรอ
2 ปี
ขอบคุณครับนานมากครับ
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามครับ
อุ้ยน่ารักพี่วันฮะ อย่าหาว่าละลาบละล้วงนะพี่วัน ชอบ EP ไหนที่สุดฮะ ยาก ยื่นโจทย์เลย ยื่นโจทย์ยากให้พี่วันเลย
อ่า
อยุธยาค่ะเพราะว่าเป็นคนอยุธยา
อ่ามาจากอยุธยาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ครับเพราะฉะนั้นในเมื่อพี่วันชอบ EP อยุธยา ขอถามพี่วันว่า ในเวลาที่นาทีที่ 17.05 ตอนนั้นคุณคะแลนและพี่จองทำอะไรอยู่ครับพี่วัน
เล่นเล่นน้ำ
แต่ผมก็จะไม่ได้ครับ
โอเค โอเค เพราะฉะนั้นนะฮะ รอสักครู่นะฮะ เหมือนแบตดีเจนุ้ยจะหมดนะฮะ โอเค ทุกคนจำชื่อช่วงได้ไหมฮะ <laughs> Best Face ถ้าต้องเป๊ะหน้าต้อง รอดครับ โอเค วิธีการเล่นนะครับ ทุกคนจะต้องดูโจทย์ ในโจทย์จะกำหนดให้ว่าต้องโพสท่าท่าไหนนะครับ มีเวลาให้ 1 นาทีนะครับ โดยที่จะมีทีมงานมาถ่ายรูปให้ทั้ง 4 คนต้องโพสท่าให้เหมือนกับในรูป เมื่อถ่ายรูปเสร็จปุ๊บนะครับ ให้ทั้งพี่จองและคะแลนนะครับ ได้ใช้ฟีเจอร์ Best Face นะครับ ในการเลือกหน้าที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อที่จะมาเขาเรียกว่ามาหาคะแนนกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ค่ะสวยได้สวยที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ เมื่อสักครู่นี้ใครชนะนะฮะรอบที่แล้ว พี่จอง พี่จองรอบนี้ใครจะเล่นก่อนครับ
คอลเลนทีมคอลเลนครับ
ครับ โอเค
โอเคครับพร้อมพร้อมใช่ไหมครับ
พร้อมครับ โอเคช่างภาพเชิญครับ
ค่ะ
นี่ เอาละฮะ เราจะมีการถ่ายภาพด้วย Galaxy